ฉันเดินทาง
ผ่านชีวิตมาถึงจุดหนึ่ง เราจะเรียนรู้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราตลอดไป เราอาจเคยผูกพันกับบางอย่าง แต่สุดท้ายมันอาจกลายเป็นแค่ช่วงเวลาดีๆ เราอาจเคยคิดว่าไม่มีทางลืมเขาได้ แต่สุดท้ายมันอาจกลายเป็นแค่ภาพจำ เราอาจเคยคิดจะฝากชีวิตไว้กับคนบางคน แต่สุดท้ายอาจไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เราอาจจะชอบใครสักคนบนโลกใบนี้ แต่สุดท้ายเราอาจจะทำได้แค่รัก ไม่อาจเป็นเจ้าของชีวิตเขาได้ เพราะโลกนี้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และไม่มีอะไรเป็นของเราตลอดไป
ฉันเดินทางมาสุดหนทาง เพื่อมาพบแค่ความว่างเปล่า เพิ่งรู้ว่าในแสงดาว ไม่มีอะไรที่เป็นเหมือนฝัน